สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในวงการ K-pop นะครับและในคลิปนี้เราก็จะมาชวนทุกคนพูดถึง stage พิเศษนะครับเป็น stage ที่น่ารักมากๆเลยของ (G)I-DLE นั่นเองเป็น Goodbye Stage นะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็เหมือนว่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่สาวๆ (G)I-DLE ทั้ง 5 คนจะขึ้นโชว์แล้วก็โปรโมทเพลง TOMBOY นะครับกับการ comeback ครั้งใหม่ของพวกเธอในอัลบั้ม I Never Die นั่นเองซึ่ง Goodbye Stage ครั้งนี้นะครับสาวๆ (G)I-DLE นั้นก็มอบความพิเศษสุดน่ารักเนี่ยให้กับแฟนๆได้ยิ้มตามกันทั้ง stage เลยนะครับเป็นโชว์ที่น่ารักมากๆตั้งแต่เลือกชุดขึ้นโชว์เลยเพราะว่าในการขึ้นโชว์ครั้งนี้นะครับสาวๆนั้นได้มีการนำเอาเสื้อผ้าหน้าผมเรียกได้ว่าลอกเลียนแบบมาจากรูปสมัยตอนเด็กๆเนี่ยนะได้เป๊ะมากๆเลยนะครับทั้ง5สาวนั้นเนี่ยก็ได้มีการจัดชุดเสื้อผ้า costume ต่างๆรวมไปถึง prop นะครับที่ใช้ในการแต่งตัวเนี่ยเพื่อขึ้น stage ครั้งนี้โดยอ้างอิงมาจากรูปตอนเด็กๆของแต่ละคนนั่นเองอย่างมิยอนนั้นก็เอา look ของตัวเองนะครับมาจากตอนที่เธอนั้นเป็นเด็กน้อยพร้อมกับถือไวโอลินตัดหน้าม้าและก็ใส่แว่นนะครับมาขึ้น stage ครั้งนี้มิยอนนั้นเนี่ยเธอก็สะพายไวโอลินแล้วก็เต้นตั้งแต่ต้นจนจบเพลงเลยและอีกหนึ่งคนนะครับอย่าง leader โซยอนเธอก็ได้มีการนำเอารูปสมัยตอนที่ยังเป็นเด็กน้อยมัดผมจุกสองข้างพร้อมกับติดกิ๊บดอกไม้น่ารักมากๆเลยและดูเหมือนว่าจะเป็นชุดสไตล์เกาหลีที่น่ารักมากๆเลยนะครับแถมรองเท้าแล้วก็ถุงเท้านั่นยังน่ารักมากๆนะครับเป็นเหมือนถุงเท้าของเด็กน้อยที่ใส่ขึ้นแสดงงานบนเวทีแบบตอนโรงเรียนอนุบาลเลยน่ารักมากๆเรียกได้ว่าเป็นชุดที่ขัดกับ inner fierce fierce ของโซยอนมากๆแต่เธอนั้นเนี่ยก็พยายามทำท่าน่ารักน่ารักให้กับแฟนๆดูนะครับเวลาที่เธอเล่นกล้องใน part ของเธอนั่นเองอย่างสมาชิกคนต่อไปนะครับนั่นก็คือน้องเล็กชูวาเธอก็มาด้วยชุดของเจ้าหญิงแสนสวยนะครับซึ่งภาพตอนเด็กๆนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าถอดแบบมาเลยไม่ว่าจะเป็นมงคทาแล้วก็ทรงผมนะครับเป็นทรงผมบ๊อบตัดหน้าม้าพร้อมกับถือคทาเนี่ยเต้นตลอดทั้งเพลงเลยแถมกระโปรงเนี่ยก็ยังฟูฟ่องนะครับเรียกได้ว่าเต้นไปเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองเหยียบกระโปรงไปแล้วก็ต้องระวังพี่ๆในวงเนี่ยมาเหยียบกระโปรงตัวเองไปด้วยน่ารักมากๆเลยนะครับสมาชิกอีกหนึ่งคนนั่นก็คืออูกีนะครับอูกีนั่นเนี่ยได้มีการ cover look ของตัวเองตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย baby มากๆเลยยังเป็นเด็กหัวเกรียนอยู่เลยนะครับตอนนั้นเนี่ยน่ารักมากๆอูกีเธอก็มาใน look ของเด็กน้อยใส่กางเกงขายาวนะครับพร้อมกับเสื้อแขนยาวสีขาวและก็มีเสื้อกั๊กสีเหลืองพร้อมกับมัดผมนะครับแบบแนบไปกับศีรษะเลยให้เหมือนกับตัวเองนั้นหัวเกรียนมากที่สุดเหมือนกับเด็กน้อย baby baby ที่ผมเนี่ยเพิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าที่น่ารักไปมากกว่านั้นและดูกวนมากๆเลยนั่นก็คือการสะพายกระเป๋านะครับที่ดูเหมือนว่าจะเอาไปล้อกับภาพตอนเด็กที่เป็นถุงพลาสติกขนาดใหญ่แล้วก็มีขนมมากมายเนี่ยอยู่ในถุงนั้นอูกีเนี่ยเธอก็ fierce มากๆเลยในการสะพายถุงพลาสติกใสๆนั้นพร้อมกับใส่ขนมจริงๆเข้าไปในกระเป๋านะครับแล้วก็สะพายมันขึ้นเวทีไปเต้นแบบนั้นเลยเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็กวนมากๆเลยนะครับสไตล์ของอูกีเนี่ยชัดเจนมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนโตเลยและก็มาถึงสมาชิกคนสุดท้ายนะครับสาวไทยของเรานั่นก็คือมินนี่มินนี่นิชานั่นเองสำหรับมินนี่นะครับเธอก็ cover look ของตัวเองเป็นชุดขน ฟูๆนะครับน่ารักมากๆสีแดงสดแล้วก็ใส่ถุงมือกันหนาวนะครับที่เป็นสีเหลืองสดใสพร้อมกับใส่แว่นตากันแดดเรียกได้ว่าถอดแบบมาเนี่ยเป๊ะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาวถุงมือแว่นตาแล้วก็ชุดเอี๊ยมที่ใส่ข้างในนะครับมินนี่เองเนี่ยก็ได้มีการนำ hood นะครับสวมเข้าไปบนหัวแล้วก็ผูกโบติดไว้แล้วก็เต้นมันทั้งอย่างนั้นทั้งเพลงเลยไม่ว่าอากาศหรือว่าท่าเต้นจะยากขนาดไหนนั้นเนี่ยก็ไม่มีหลุดถอด hood หรือว่าถอดถุงมือเลยนะครับแถมที่พิเศษไปมากกว่านั้นเนี่ยสาวๆนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนท่าเต้นบางท่าด้วยอย่างมินนี่กับอูกีในท่อนเปิดของเพลงนะครับท่อนที่ร้องคู่กันนั้นเนี่ยก็มีท่าเล่นกันด้วยให้แฟนๆนั้นได้เห็นถึงความน่ารักและก็ความสนิทสนมนะครับโดยการเปลี่ยนท่าในช็อตนี้ไป1แมตช์และสำหรับ leader โซยอนเองก็เช่นกันนะครับใน stage นี้เนี่ยเธอได้เพิ่มความน่ารักความสดใสเข้าไปในการเต้นของเธอพร้อมกับ inner ของโซยอนด้วยแถมยังได้มีการทำท่าน่ารักน่ารักหรือว่าเอ็กโยนะครับในบางท่อนของโซยอนเองแทนที่จะทำท่า fierce fierce แบบที่เธอนั้นถนัดแล้วก็มักจะทำอยู่บนเวทีแต่โซยอนนั้นก็เลือกที่จะทำท่าน่ารักน่ารักให้เข้ากับลุคแล้วก็สไตล์ที่เธอ cover เป็นตัวเองตอนเด็กๆนะครับและ stage นี้เองนะครับในตอนนี้เนี่ยก็มีคนพูดถึงมากมายเลยในรายการเพลง Inkigayo ของทางช่อง SBS นะครับเพิ่งจะอัพคลิปลงในช่อง YouTube เนี่ยแต่ก็มียอดวิวในตอนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับในตอนนี้นะครับมียอดวิวเนี่ยมากถึง 10,000 กว่าวิวแล้วแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง 2.2 หมื่นไลค์นะครับทั้งที่เพิ่งจะอัพคลิปเนี่ยลงไปในทางช่องได้ไม่นานเองนะครับและเราเนี่ยหลังจากที่ได้ดูก็รีบมาอัดคลิปวิดีโอนี้ไว้เลยเพราะว่าโมเมนต์นี้เนี่ยน่ารักมากๆและชาวเกาหลีนะครับรวมไปถึงแฟนๆเนี่ยก็กำลังพูดถึงกันอยู่เลยในตอนนี้มีคอมเมนต์เนี่ยมากมายถึง 600 กว่าคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนอินเตอร์แล้วก็แฟนเกาหลีเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันอยู่มากมายเลยเรามาดูคอมเมนต์กันบางส่วนนะครับว่าแฟนๆนั้นพูดอะไรกันไว้บ้างสำหรับสาวๆกับการ Goodbye Stage ในครั้งนี้คอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าฉันชอบชุดของอูกีมากๆและชอบมากๆเลยที่เธอสะพายถุงขนมพร้อมกับเต้นไปด้วยตลอดทั้งเพลงมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆและสไตล์ของเธอนั้นชัดเจนจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกเอาไว้ว่าเด็กน้อยชูฮวาเธอมาในชุดเจ้าหญิงกระโปรงฟูฟ่องมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆและดูตลกมากๆเวลาที่เธอนั้นเต้นแต่ฉันคิดว่าชุดนี้มันทำให้ชูวานั้นดูโดดเด่นมากๆเลยเวลาที่เต้นอยู่บนเวทีคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มีการพูดถึงมิยอนเอาไว้ว่ามิยอนมีสไตล์ตอนเด็กที่น่ารักมากๆและเธอก็ดูเป็นเด็กที่มีความเรียบร้อยพร้อมกับเป็นความเนิร์ดมากๆยิ่งสะพายไวโอลินแบบนี้ยิ่งดูเป็นคุณหนูเข้ากับสไตล์ของเธอตอนนี้มากๆเลยเรามาดูคอมเมนต์ที่พูดถึงโซยอนกันบ้างนะครับคอมเมนต์นี้ได้มีการบอกเอาไว้ว่าโซยอนเธอน่ารักมากๆกับชุดนี้ทั้งที่เธอเป็นคนที่มี inner ที่แรงมากๆแต่เธอนั้นก็พยายามลดมันลงและเพิ่มความน่ารักเข้าไปได้ลงตัวมากๆเลยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้พูดถึงมินนี่เอาไว้ว่ามินนี่ชุดนี้เธอนั้นน่ารักมากๆเธอเป็น fashionista มาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมจากการแต่งตัวของเธอตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้แล้วเธอนั้นน่าจะชอบแต่งตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเสื้อสีแดงของเธอมันโดดเด่นมากๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าให้ตายเถอะนี่มันบ้า มากๆเลยที่พวกเธอ cover เป็นตัวเองตอนเด็กและแต่งตัวแบบนี้ขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีเพื่อทำการโปรโมทเพลง TOMBOY มันน่ารักมากๆและฉันคิดว่าอีกไม่นานคลิปพวกนี้จะกลายเป็นไวรัลคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าฉันยอมแล้วสไตลิสต์เก่งมากๆที่พยายามหาชุดพวกนี้หรือออกแบบชุดพวกนี้มาให้เหมือนกับรูปของสาวๆตอนเด็กมากๆพวกเธอคงจะสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้แต่งตัวย้อนวัยไปหาอดีตในตอนนั้นและครั้งนี้จะเป็นเวทีอีกหนึ่งเวทีของพวกเธอที่น่าจดจำมากๆอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกว่าฉันไม่อยากให้พวกเธอ Goodbye Stage ไปเลยฉันยังอยากดู TOMBOY ในรายการเพลงต่างๆอยู่และหวังว่าหลังจากนี้ไปจะได้พบกับพวกเธอในรายการวาไรตี้ต่างๆมากขึ้นอย่าเพิ่งหายเงียบไปเลยนะ (G)I-DLE ฉันยังไม่หายคิดถึงพวกเธอเลยและนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนๆที่เข้ามาพูดถึงสาวๆ (G)I-DLE กับการขึ้น stage โปรโมทเพลง TOMBOY เป็นครั้งสุดท้ายในเวทีของ Inkigayo นะครับซึ่งในตอนนี้นั้นเนี่ย (G)I-DLE นะครับก็จะได้มีการ Goodbye Stage อย่างเป็นทางการแล้วและนี่ก็ถือว่าเป็น stage สุดท้ายในการขึ้นโปรโมทเพลง TOMBOY นะครับสาวๆนั้นเนี่ยก็มอบความน่ารักมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับแฟนๆกันอย่างมากมายเลยตั้งแต่เลือกคอนเซปต์ในการขึ้นโชว์นะครับแล้วก็แต่งตัวกันมาเรียกได้ว่าเป๊ะมากๆจัดเต็มมากๆกับการ cover เป็นตัวเองตอนเด็กนะครับไม่เหมือนตรงไหนเนี่ยเอาปากกามาวงได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป๊ะมากๆตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึง inner ของแต่ละคนเลยซึ่ง stage นี้ของเพลง TOMBOY จาก (G)I-DLE นะครับก็เรียกได้ว่าซื้อใจจากแฟนๆในเกาหลีแล้วก็แฟนๆที่รับชมอยู่เนี่ยไปได้มากๆเลยกับความน่ารักแล้วก็ความใส่ใจแฟนคลับของพวกเธอนะครับยังไงเนี่ยใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิป TOMBOY กับการ Goodbye Stage ในรายการ Inkigayo เนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะครับที่ช่อง Inkigayo หรือว่าช่อง SBS K-pop นะครับรวมไปถึงในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการ Goodbye Stage ไปแล้วของ (G)I-DLE แล้วก็เพลง TOMBOY แต่ว่า TOMBOY นั้นเนี่ยก็ยังสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการนี้มาได้อีก1ถ้วยนะครับเป็นถ้วยที่7แล้วของ TOMBOY แล้วก็เป็นถ้วยที่35แล้วนะครับของ (G)I-DLE ยังไงแฟนๆเนี่ยก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับ (G)I-DLE ในคลิปนี้กันก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากฟังหรือว่าอยากให้เราพูดถึงคลิปรับถ้วยรางวัลของสาวๆในรายการนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกไว้อีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปร่วมแสดงความยินดีกับถ้วยรางวัลถ้วยที่7ของเพลง TOMBOY ของ (G)I-DLE กันนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นOMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งOMK KPOP แล้วก็ (G)I-DLE กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ